การตั้งค่าแจ้งเตือนคนเข้าออก เลือกไปที่เมนูข้อความเมื่อสมาชิกเข้าออก โดยมีสองส่วนคือแจ้งคนเข้าและแจ้งคนออก ให้เลือกที่การแจ้งเตือนและเลือกเปิดพร้อมกับเลือกห้องที่จะส่งข้อความแจ้งเตือน เสร็จแล้วปรับตั้งค่าอื่นๆตามต้องการ หรือเว้นว่างไว้เพื่อใช้งานค่าเริ่มต้น หลังตั้งค่าเสร็จให้กดปุ่มบันทึกที่ด้านล่าง ต่อไปเรามาลองทดสอบใช้งานดูค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาลองปรับแต่งข้อความแจ้งเตือนกันค่ะ โดยเราสามารถใส่ค่าเพิ่มเติมได้ตามกรอบสีส้มด้านข้าง เสร็จแล้วกดบันทึก ต่อไปเรามาทดสอบดูค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ต่อไปเรามาลองเปลี่ยนรูปแบบการแจ้งเตือน และใส่รูปกันค่ะ สำหรับรูปภาพให้ทำการอัปโหลดผ่านคำสั่ง URL จะขึ้นให้แบบอัตโนมัติค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ